สวัสดีค่ะ วันนี้มา ผัดข้าวผัดทานกันเนาะ เป็นยังไงกันบ้าง พี่อ๋อยเอาน้ำมันใส่ลงไป ผัดข้าวผัดไข่ ใส่ผักรวม เนี่ยมีถั่วลันเตา มีถั่ว แล้วก็มีแครอท ผัดง่ายๆค่ะ ผัดง่ายๆมาทาน พี่อ๋อยเอาข้าวเย็นที่ หุงไว้เมื่อวาน เอามา พี่อ๋อยจะใส่ไข่ลงไปสัก3 ใบ เนาะ ผัดง่ายมากเลย เนี่ย ข้าวไข่ ง่ายๆสุดๆ พี่อ๋อยจะเอาไข่ลงไป ทำเป็นไข่กวนก่อน นิดนึง เราจะทำเป็นไข่ดาวก็ได้แล้วแต่เราเลย ยีไข่ก่อน พี่อ๋อยจะ ให้ไข่มันเซ็ตตัวนิดนึง ผัดข้าวผัดกัน ข้าวผัดนี่คือทำได้หลายอย่างมาก หลายแบบแล้วแต่ คนชอบเลย เห็นไหมคะ พอมันเซ็ตตัวเราก็ รอให้มันเซ็ตตัวเนี่ย อย่างเงี้ยคือเราไปกินกับข้าวร้อนๆก็ได้นะ เนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ยเขาเรียกไข่กวน พอมันเซ็ตตัวนิดนึง พี่อ๋อยก็จะเอาข้าวเย็น พี่อ๋อยเอาเนี่ย ผัด ทานกลางวัน เห็นไหมคะเนี่ย เอาข้าวเย็นหุงมันก็จะ ข้าว มันก็จะเรียงเม็ดกันดีอยู่ ถ้าเราเอาข้าวที่หุงแบบสุกใหม่ๆร้อนๆเนี่ย มันจะดูแฉะๆไป อันนี้คือเป็น เคล็ดนิดนึงเคล็ดลับนิดนึง เราหุงข้าวไว้ค้างคืนอย่างเงี้ย แล้วเราก็เอามาผัดเห็นไหมคะ เนี่ยยีให้ข้าวมันแตก ให้ข้าวมันร่วน แล้วแต่คนชอบเลย นะคะ เนี่ย แล้วก็เอาผักใส่ แล้วก็ปรุงเครื่องง่ายมากเลย เห็นไหมคะ เดี๋ยวคนให้มันเข้ากันก่อนนิดนึงเนาะ เห็นไหมคะ ข้าวผัดไข่ ใส่ผักรวมเห็นไหมมันก็ดูมีสีสันนี่พี่อ๋อยยังไม่ได้ปรุงเครื่องเลย มาผัดข้าวผัดให้ทานกันนะคะ บ้านพี่อ๋อยเที่ยงพอดีเลย เห็นไหมคะ ปรุงเครื่องนิดหน่อยเนาะ นี่ พี่อ๋อยจะใส่น้ำมันหอย น้ำมันหอย นะคะ แล้วก็ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาว รสดี นิดหน่อยเห็นไหมคะ ปรุงรสปานกลางเดี๋ยวเรามาใส่พริกน้ำปลาข้างนอกทีหลัง แล้วก็พริกไทยดำเนี่ย พี่อ๋อยก็จะมีเครื่องปรุงประมาณนี้แหละไม่เยอะไม่มาก พี่อ๋อยจะโรยน้ำตาลไปนิดเดียว คือพี่อ๋อยจะไม่กินน้ำปลากับผงชูรสเห็นไหมคะ นี่เนี่ยแล้วก็คนให้มันเข้ากัน ถ้าเราจะทำเป็นข้าวผัด สมัยเด็กๆใครเคยกินข้าวผัด แบบออกเป็นสีดำๆบ้าง เราก็เอาเพิ่มซีอิ๊วหวานลงไป อยากทานไหมเดี๋ยวพี่อ๋อยทำให้ดู เนี่ยเราใส่ซีอิ๊วดำลงไปได้นะ เป็นข้าวผัดตอนสมัยเด็กๆที่เราเคยกินนะเนี่ย ซีอิ๊วดำ เขาก็เรียกข้าวผัดอะแต่มันจะเป็นข้าวผัดสำหรับเด็กๆง่ายมากเนี่ย แม่พี่อ๋อยเคยทำให้ทานเนี่ยเห็นไหมคะ มันก็จะออกเป็นสี เข้มข้นหน่อย เนี่ยแม่เคยทำให้กินพี่อ๋อยก็เลยลองมาทำดู เห็นไหมคะเราใส่ซีอิ๊วดำมันก็จะ เพิ่มเป็นแบบเนี่ย เราก็ไม่รู้เอ๊ะแม่เขาทำยังไงทำไมสีมันเป็นแบบนี้เนาะสมัยเด็กๆเนี่ย แม่บอกโอ้ยผัดง่ายจะตายลูก เนี่ยผัดก็ไปใส่เครื่องอะไรมีอะไรก็ผัดเห็นไหมคะ เนี่ยแล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำลงไป มันก็เลยเป็นข้าวผัด ตอนเด็กๆพี่อ๋อยชอบทาน เนี่ยข้าวผัดง่ายๆ เนี่ยเห็นไหมคะเดี๋ยวพี่อ๋อยตักให้ทานนะคะเสร็จแล้วเห็นไหมคะเนี่ยเดี๋ยวพี่อ๋อยลองชิมดูก่อน เห็นไหมคะ จะปรุงได้เลยเสร็จแล้วค่ะ ข้าวผัด สมัยตอนเด็กๆ เนี่ย เดี๋ยวพี่อ๋อยตักให้ทาน ใส่จาน นะคะ เอาจานกลมๆดีกว่า เสร็จแล้ว นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายมากเลย ทำทานกันนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ย ข้าวผัดสมัยเด็กๆ เสร็จแล้วค่ะ มาทานข้าวกับพี่อ๋อยกันนะคะ รักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ